วันนี้เราประกอบนะครับชุด ชุดคอยสปริงนะครับ ของเจ้าคาริเบี้ยน อันนี้คือที่เราตั้งเต้าทำ ทำกันเซแล้วก็ตั้งเต้าอะไรต่างๆเสร็จแล้วครับ ตัวนี้ก็เบ้าสปริงแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นงานสร้างนะครับ ดัดแปลงมาจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มองเห็นข้างบ้านนะครับ <laughs> เอาซะไม่อยากขับเลยครับ นี่ครับถ้าท่อนหลังประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราจะรู้ของความนุ่มนวลของมันนะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวผมถ่ายมุมไกลๆก่อนนะครับ ช่างช่างไก่มามามาหย่มดากรถให้ดูหน่อย เลยครับ ที่ที่ผมใช้ชื่อมันว่าทำไมชุดชุดนุ่มดากนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่โช้คนะครับ ถ้าเป็นรถแหนบนะครับ ต่อให้คุณไม่ใส่โช้คคุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือชุดคอยสปริงนะครับ อันนี้คือที่ผมตั้งสปริงนะครับ มีหลายคนบอกว่า ซื้อสินค้าไปจากผมแล้วส่งสปริงไม่เหมือนกันไปให้สปริงอันเดียวกันครับ อยู่ที่การตั้งองศาของเรานะครับ อยู่ที่ มันต้องใช้ฝีมือบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ